ที่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดอุบลราชธานี นายสุภสิทธิ์กอเจริญยศ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยนางธนพรภูลเพิ่ม ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานอุบลราชธานี นายอาทิตย์พรคุณา หัวหน้ากองโรงไฟฟ้าเขื่อนสิรินธร และนายมงคลจุลทัศน์ ประธานหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมแถลงข่าวกิจกรรม UBON SOLAR Night Run โขงชีมูลวิ่งเรืองแสงครั้งที่สอง ซึ่งจังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานี กองโรงไฟฟ้าเขื่อนสิรินธร สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดอุบลราชธานี การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานอุบลราชธานีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้กำหนดจัดโครงการ UBON SOLAR Night Run โขงชีมูลวิ่งเมืองเรืองแสงครั้งที่สองขึ้น ในวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บริเวณเขื่อนสิรินธร อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวเชิงกีฬาในจังหวัดอุบลราชธานี ให้เกิดการกระจายรายได้สู่ท้องถิ่น และเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนได้ออกกำลังกายอย่างทั่วถึงการวิ่งมี สอง ระยะคือ หนึ่ง ระยะทาง สิบสองจุดเจ็ดห้า กิโลเมตร แบ่งเป็น ห้า รุ่นอายุได้แก่รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเก้า ปีชายหญิง รุ่นอายุ สามสิบถึงสามสิบเก้า ปีชายหญิง รุ่นอายุ สี่สิบถึงสี่สิบเก้า ปีชายหญิง รุ่นอายุ ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า ปีชายหญิง และรุ่นอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปชายหญิง สอง ระยะทาง ห้า กิโลเมตร ไม่จำกัดรุ่นอายุชายหญิง เปิดรับสมัครแล้วตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยท่านที่สนใจสามารถสมัครแบบออฟไลน์ได้ที่ร้าน ยู บี Runner หรือที่หอการค้าจังหวัดอุบลราชธานี ส่วนการออกบูธรับสมัครจัดขึ้นที่เซ็นทรัลอุบล ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริเวณชั้นหนึ่ง ข้าง เค เอฟ ซี อัตราค่าสมัครระยะทาง ห้า กิโลเมตร ห้าร้อย บาท ระยะทาง สิบสองจุดเจ็ดห้า กิโลเมตร หกร้อย บาท และ วี ไอ พี เลือกวิ่งได้ทุกระยะ หนึ่งพัน บาท
ปีนี้นะครับเราเป็นจัดปีที่สองนะครับซึ่งว่าถือว่าเรามีการปรับปรุงจากปีที่แล้วที่เราเคยจัดมาในวันที่สิบนะครับกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ผ่านมาปีนี้เราจัดในวันที่สิบเจ็ดนะครับกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็ถือว่าเป็นช่วงเฉลิมฉลองเทศกาลวันวาเลนไทน์นะครับในการจัดการในครั้งนี้เราจัดใหญ่เป็นพิเศษนะครับมีกิจกรรมที่หลากหลายก็อยากเชิญชวนนะครับนักวิ่งรวมทั้งนักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวชมงานนะครับมาดูเมืองสี่มหัศจรรย์ของเราคือสี่อุบลเรามารอบนี้เราครบทั้งสี่แสงนะครับก็คือได้มาดูแสงแรกนะครับในสยามแล้วก็แสงธรรมนะครับแล้วก็แสงแสงเทียนเราเราเอาไว้เดือนกรกฎานะครับส่วนส่วนแสงที่สี่ก็คือแสงโซลาร์เซลล์ที่เราจะวิ่งนะครับเมืองเรืองแสงในวันนี้ก็อยากเชิญชวนพี่น้องนะครับถึงพี่น้องสมัครไม่ทันก็อยากให้มาเที่ยวนะครับเราเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับท่านกิจกรรมหลากหลายนะครับผมขอไว้ก่อนว่าปีนี้ยิ่งใหญ่กว่าปีที่แล้วสองเท่าครับมั่นใจครับ มาเลยครับพี่น้องครับมาแลนเมืองเรืองแสงกระบวนคนบ้านครับพี่น้องครับมาครับมามาเที่ยวอุบลบ้านผมครับสุดยอดอีหลีครับ number one
การเตรียมตัววิ่งนะคะสำหรับนักวิ่งนะคะก็คืออยากจะให้พักผ่อนให้เต็มที่นะคะนอนหลับให้สบายเลยค่ะแล้วก็ทานอาหารเน้นพวกในเรื่องของ carb เนาะหมอกล้วยเพราะว่าในในส่วนของ carb เนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องของการ ให้พลังงานในระหว่างการวิ่งค่ะแล้วก็ ในการอบอุ่นร่างกายก็อยากจะให้ตรงนี้นักวิ่งห้ามพลาดเลยในเรื่องของการ warm up อบอุ่นร่างกายก็คือเป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อก็จะทำให้เราไม่เกิดตะคริวแล้วก็ไม่มีการบาดเจ็บระหว่างที่เราวิ่งนั่นเองค่ะ
รายการวิ่งเราพิจารณามันมีอยู่สองระยะ เราคาดว่าเราจะมีวิธีการพิจารณาเราจะวิ่งระยะไหนยังไง
ก็ถ้าสมมติว่าเป็นบุคคลที่เคยวิ่งมาแล้วนะคะมีประสบการณ์ในเรื่องของการลงงานวิ่งหรือว่าวิ่งวิ่งเพื่อสุขภาพอยู่แล้ว สิบสอง ก็อาจจะเป็นระยะที่สามารถท้าทายในความสามารถตัวเองแต่สมมติว่าเราสบายๆเราเพิ่งเข้าวงการวิ่งใหม่ก็อาจจะเป็นระยะฟันรันก็คือห้ากิโลเมตรค่ะเพื่อลองดูประสิทธิภาพของตัวเองก่อนว่าถ้าเราสามารถที่จะผ่านระยะฟันรันไปได้แล้วเนี่ยระยะมินิก็จะเป็นความท้าทายต่อไปค่ะสำหรับนักวิ่งค่ะ
ให้เชิญชวนให้คนมาร่วมวิ่งในงานนี้มากๆครับ
ค่ะก็อยากจะขอเชิญชวนประชาสัมพันธ์นะคะพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดใกล้เคียงนะคะหรือนักวิ่งผู้ที่สนใจงานวิ่งนะคะกับงานอุบล Solar Night Run สองพันยี่สิบสี่ วิ่งเมืองเรืองแสงซีซั่นสองนะคะซึ่งซีซั่นนี้บอกเลยว่ากิจกรรมแน่นมากอาหารเพียบมากแล้วก็จุดเช็คอินต่างๆของจังหวัดอุบลราชธานีที่รอต้อนรับนักท่องเที่ยวและนักวิ่งเนี่ยมากแล้วก็งานนี้ก็คือมีไฮไลท์อย่างที่หมอกล้วยอย่างที่พี่วิทย์แล้วก็อย่างที่นุ้ก้อยนะคะได้ paint หน้ามาก็คือเราจะมาวิ่งเมืองเรืองแสงนะคะในช่วงเย็นนะคะก็จะอยากให้เชิญชวนแต่งหน้านะคะถ้าพี่น้องไม่พร้อมเราสามารถมาที่งานได้ซึ่งงานนี้นะคะก็จะมีทางทีมวัดภูพร้าวเซ็นทรัลพลาซ่าอุบลราชธานีและทางอาชีวะอุบลราชธานีมา paint รอให้ความสนุกรอมา paint หน้าให้เราได้ เช่นเดียวกันค่ะ